เพราะพระเนรเราเนี่ยไม่ได้คัดแบบสามัญ สามัญนี่เวลาเขาสอบเขาจะสอบแปดชั้น มันจะคล้ายๆกัน พูดไป เหมือนกับไอ้วัวสามเหล่า อุคติตันยูเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว นี่ไม่เจตันยูนี่อีกเรื่องนึง <laughs> พอมันคะกันพระเราเนี่ยยาก เวลาไปพูดพูดให้เขาเข้าใจเนี่ย บางทีไปพูดเขาไม่เข้าใจไปว่าเขานะ ต้องโทษตัวเองนะ ว่าเราพูดให้เขารู้เรื่องหรือเปล่า สื่อสารให้เขารู้เรื่องไหม นี่ก็เหมือนกัน วันนี้ก็มาฟังเทคนิคอะไรต่างๆ อันนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ ผมก็บอกคุยกับ พระคุยนักเรียนได้ คือสอนให้รู้ให้เป็นเนี่ยมัน มันง่าย สอนให้เขาเก่งนี่ยาก ผมก็ชอบเล่นหมากรุกเหมือนกัน แต่ที่เลิกเพราะอะไรไหม หลวงพ่อไปเผาทิ้งหมด หลวงพ่อลูกประชาผมไม่ได้ ห้ามเล่นหมากรุกหมากฮอตเล่นไม่ได้ แต่รุ่นเก่าๆเล่นนะครับ ได้เงินเขาคืนเขาอะไรต่างๆ สอนให้เป็นได้ แต่สอนเก่งสอนไม่ได้ นี่ก็จะมีตรงนั้นนะ นี่ก็ประสบการณ์นะ ดังนั้นก็พัฒนา พัฒนาตรงเนี้ย ไอ้เรื่องเทคนิค เรื่องเรียก เรียกเทคนิค เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันเฉพาะตัวเหมือนกัน นี่ที่วัดก็มีอบรม เมื่อกี้นี้พูดถึงย้อนไปนิดนึง ผมเนี่ยรุ่นหนึ่ง ของมจรวิทยาวิทยาบริการของวัดไร่ขิง ที่มาอบรมที่เนี่ย สิบวัน ผมเรียนป.ตรี ป.โท ป.ตรีเนี่ยเจ้าคุณวิศรีวิษณุวงศ์นี่ยังไปสอน สอนป.ตรี สอนเรื่องเกี่ยวกับ กรรมฐานเนี่ย กรรมฐานวิปัสสนา นี่คุยกันนะ นี่ก็คุยให้ฟังว่าวันนี้เราจะได้มานั่นกัน เอ่อ จะได้มีความรู้เข้าไปต่างๆ แล้วก็พยายามอย่าไปทิ้ง พระใหม่บวชเข้ามา ได้รับอนุมัติจากเจ้าวาด หรือเจ้าวาดใช้ให้ความรู้ ไปคุยกัน คุยกัน เดี๋ยวนี้ผมก็ใช้วิธีนี้ ผมสอนวิธีเนี่ย ผมก็จะ เอาสารวิธีเป็นหลัก แต่ผมพูดหมดเลยทั้งวิชา พระใหม่ คืนละชั่วโมงบางชั่วโมงครึ่งบางอะไรต่างๆ แล้วก็มานำปฏิบัติอะไรต่างๆนี่นะ ก็คุยฟัง อันนี้คือหลักเกณฑ์อะไรต่างๆ ที่วันนี้เปิดตรงนี้มา ปีต่อไปก็จะทำอย่างนี้ ถ้าใครจะสอน สอนหรือสอนธรรม แต่ส่วนมากนะ ไม่มีเจ้าวาดเดี๋ยวก็มีเจ้าวาดรูปหนึ่ง มาวิธี สอน ปทเก้าเป็นเจ้าอาวาส แต่ไม่มี ตาตั้งกุศลธรรม ผมเซ็งถึงจะมีอยู่องค์หนึ่งวัดนิพุทธองค์หนึ่งแล้วก็วัด วัดอะไรวัดกลางวังแก้วมั้ง มีชื่อไหม ที่กลางวังแก้ว <laughs> ไม่มีนะ พยายามให้มีไว้ให้มีให้ครบไว้แล้วก็จะได้ไปช่วยกัน ผมว่า ศาสนาเราจะอยู่ได้ก็เพราะการศึกษา ศึกษาเพราะปฏิบัติไปในตัวเหมือนทำหลวงพ่อธรรมวชิราเจธรรมวิจเจติยาจารย์ท่านบอกว่า ปริยัติ มันก็คือปฏิบัตินะมันแยกกันไม่ได้ เหมือนกับสมถะกับวิปัสสนาเนี่ย อันนี้ความคิดผมนะมันแยกกันไม่ได้มันต้องเกื้อกัน ใครจะไปได้วิปัสสนาโดยเน้นสมถะมันก็ไม่ได้ มันต้องไปคู่กัน ปริยัติกับปฏิบัตินี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราเรียนเรียนไปแล้วไม่ลงไม่ลงมือปฏิบัติแล้วไม่จะไปโอ้ย นะนี่ก็คุย
โหล
คุยกันก็วันนี้ก็จะมอบหน้าที่ให้แก่
ถึงแล้วใช่ไหมมาถึงแล้ว
เจ้าคุณศรีวิสุทธิวงศ์
ฮะ
เป็นหัวหน้า แล้วก็จะมีพระปริยัตินิเทศอีก
เออเดี๋ยวนะบางเรื่องเรื่องเจอเป็นเอาสมัยก่อนไม่ใช่ที่
แล้วตอน เย็น ตอนเย็นนี้ก็จะ
พระก็เก่าลงไอ้นั่นน่ะ
รัตนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์
มันคนละมันคนละที่กัน เออ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่
นี่ฝึกอบรมโรงเรียนนักศิษย์ ในข้างในเนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ย
หนังสือพระอาจารย์เลย ผมมีอะไรผมปรึกษาด้วย ปรึกษามีข้อขัดข้องอะไรกันปรึกษา
ฝึกเป็นอบรมถึงศูนย์อบรมโรงเรียนนักศิษย์เนี่ย
ปรึกษาท่านแล้วเราก็นำมาปฏิบัติ
มันเป็นศูนย์ฝึกฝึกอบรมอ่ะ
ท่านให้คำแนะนำเนี่ยเนี่ยนี่ท่านจะมา
โรงเรียนนักศิษย์เออมันมีหลายที่โรงเรียนนักศิษย์ดังอยู่
นั่นนะ
นะ
เป็นพระเถระ
หนึ่งทั้งโมนามันดังอยู่มันเคยมาอยู่เคยมาตอนนี้
ผมก็ดีอย่างหนึ่งตั้งแต่หลวงพ่อ
พาพามาเรียนตอนนั้นนะมาอบรม
พระธรรมเสนาดีแล้วก็เมตตาผม พรหมเวที ผมได้ความรู้ท่านเยอะจากท่านเยอะแต่ไม่ได้ไป
อะไรแค่นี้ละ
เข้าไปหาท่าน แต่ท่านมาบรรยายว่าได้เก่งทุกครั้ง ผมยังจำติดใจเลย ไม่คนอื่นจำ ท่านบอกว่าสาธุปการ จะสร้างอะไรก็แล้วแต่ สร้างให้เสร็จก่อน ลงมือสร้าง โอ้โหผมคิดเองทำ ความคิดเป็นขึ้นมาผมคิดได้ เพราะมันต้องจะสร้างขนาดนี้ ต้องคิดทะลุไปถึงแบบไม่คิดนะ ว่า มันเสร็จแล้วมันใช้งบเท่าไหร่ยังไงต่างๆ เนี่ยเนี่ยเหมือนกันคิดให้ทะลุกันเพราะว่าความคิดเนี่ย ไม่มีอุปสรรค แต่ถ้าลงมือทำปั๊บเนี่ยมันจะมีอุปสรรคเข้ามาทันที คิดมันคิดตรงนี้ นะ นะก็คุยคุยประสบการณ์ให้ฟัง ส่วนวิชาการเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าคุณศรีวิธิวงศ์ เป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็มีคณะวิทยากรก็คือ พระปริยัตินิเทศ ต่อไปจะตั้งศูนย์เนี่ยเหมือนกับมันมันผมก็เป็นเหมือนกับเตรียมตัวทำงานใหม่กันเนี่ยพอดีได้มีเจ้าคุณศรีนี่ก็มาเป็นนั่นไปแล้วมีคณะทำงานมีเจ้าอำเภอรองเจ้าอำเภอเลขานุการ จะประสานกันหมดเลยนั่นนะก็ ตอนนี้ก็ขอ อนุโมทนานะรับบุญแล้วก็ทำงานต่อไป ก็ในนามของ เจ้าจังหวัด ก็ดำเนินการไปโดย ตามแบบแผนเพื่อ พัฒนา องค์กรของเจ้าจังหวัดด้วย เนี่ยก็มีเราทั้งหลายในช่วยกัน ก็ขอในนามนี้ก็ขอเปิด การอบรมแบบเชิงสัมมนานะไม่ใช่อบรมอะไรต่างๆเนี่ยนี่มันสัมมนากันคุยกันเดี๋ยวทางวิทยากรก็จะมีการโต้ตอบอะไรต่างๆนะเราขอ เปิดการอบรมสัมมนาณบัดนี้ก็ขออนุโมทนาครับ
สาธุ ในนามของผู้เคารพความกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระพิพัฒน์ศึกษากรเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมที่เมตตาต่อไปขอกราบรัตนาหลวงพ่อพระครูโกวิสุทธการ รองเจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีเจ้าวาดวัดโคกเขมา ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่องค์ประธาน ทั้งหมดพวกเราพนมมือนะครับหลวงพ่อพระครูโกวิสุทธการได้เป็น ประธาน เป็นตัวแทนพวกเราถวาย ในหลวงพ่อ วัดโคกเขมานี่ก็เป็นพระปริยัตินิเทศ สำคัญ พวกเราลุกนะครับลุกถวายการ เคารพแด่หลวงพ่อครับ